สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ลานกางเต็นท์กระทิงนะครับที่อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับวันนี้จะมาเที่ยวแคมปิ้งกางเต็นท์กันที่นี่นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเที่ยวชมบรรยากาศนะครับไว้เป็นข้อมูลนะครับไว้เป็นความทรงจำให้กับ ตัวเองแล้วก็ให้เป็นข้อมูลสำหรับ เพื่อนๆท่านใดที่อยากมาเที่ยวแคมปิ้งกันที่นี่นะครับตอนนี้ผมก็เข้ามาในตัว อุทยานหรือจุดกางเต็นท์แล้วนะครับเริ่มแรกเลยเมื่อเราขี่รถเข้ามาเนี่ยเราต้อง เจอเจ้าหน้าที่ด่านแรกนะครับซึ่งก็ต้องตรวจ วัดไข้ แจ้งข้อมูลเกี่ยวกับการรับวัคซีนครบทั้ง2เข็มแล้วต่อเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ เสียค่าเข้าคนละ40 บาทนะครับสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็ค่ารถอีกคันละ30 บาทนะครับหลังจากนั้นขี่เข้ามาเรื่อยๆนะครับทางด้านขวา เป็นตึกสีออกน้ำตาลส้มๆซึ่งอยู่ด้านหลังของผมเนี่ย ก็จะมาเสียค่ากางเต็นท์อีกคนละ30 บาทนะครับต่อคืน ซึ่งต้องใช้บัตรประชาชนนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะเป็นคนกรอกข้อมูลให้แล้วก็จะให้รายละเอียดต่างๆมานะครับแล้วก็จะได้ใบนี้มาด้วยเพื่อนๆเขาจะมีใบ ให้เรา เอาไปแขวนที่เต็นท์นะครับเหมือนเป็นใบเกี่ยวกับ พวกกฎต่างๆเกี่ยวกับ การมากางเต็นท์นะครับก็คือห้ามเก็บอะไรต่างๆที่อยู่ในที่แห่งนี้ไปนะครับ ฝ่าฝืนก็จะโดนปรับแล้วก็ อย่าทิ้งขยะ แล้วก็ต้องเชื่อฟังเจ้าหน้าที่ นะครับตามกฎเลยเนี่ย แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถเลือก location ได้เลยนะครับว่าอยากจะกางตรงไหน สำหรับของผมนะครับก็เลือก ใกล้สำนักงานเลย ให้เพื่อนๆดู ตรงที่เราลงทะเบียนกันก็คือตรงนู้นนะครับก็ ถัดออกมาหน่อยหนึ่ง มันก็คือลานกางเต็นท์สามารถกางได้หมดเลย เห็นปะอันนี้เป็นจุดบริเวณที่ใกล้กับ สำนักงานนะครับ แล้วจะมีฝั่งทางนู้นอีกนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศเดี๋ยวให้ดูตรงฝั่งที่ผมกางเต็นท์ก่อน ซึ่งคุณอภัยชอบมากเลยบริเวณนี้ ตอนนี้ก็เราก็จับจองพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเริ่มขนของมาข้อเสียคือเราจะขนของค่อนข้างที่จะไกลนิดนึงนะครับเพราะว่า เราต้องจอดรถบริเวณนู้น เห็นปะ เห็นรถดำๆของผมนู่นแล้วก็รู้สึกว่าไฟมันจะไม่มีใช้ ห้องน้ำก็อยู่ตรงนู้นนะใกล้ๆสำนักงานนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ตอนนี้คุณอภัยเริ่มกางเต็นท์แล้ว เต็นท์ของผมนะครับ ด้านหน้าก็ จะเป็นแพนะครับแพที่อยู่ในน้ำตอนแดดร่มลมตกนะครับเราก็สามารถเอาเก้าอี้มานั่งปิกนิกหรือนอนเล่นก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็นอนเล่นไปแล้วตอนหลังจากที่ทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วก็ทานข้าวเสร็จนะครับ แต่ปัญหาคือมันช่วงบ่ายกว่าๆเนี่ยมันก็จะมีแดดไล่มาเรื่อยๆเราก็จะต้องขยับไปเรื่อยๆนะครับก็หามุมเอา คุณอภัยหลับไปแล้ว ลมก็จะมาเป็นช่วงๆนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับผมจะถ่ายบรรยากาศ จุดกางเต็นท์ รอบๆให้เพื่อนๆดูนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4 โมงเย็น รอให้เย็นกว่านี้สักครู่นะครับ ขณะนี้เวลา บ่าย 4 โมงครึ่งนะครับหรือ 16:30 น.แดดร่มลมตกแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศ ตอนเย็นๆนะครับ มาดูลานกางเต็นท์กันว่า แต่ละโซน น่าพักผ่อนน่ามากางเต็นท์กันขนาดไหนนะครับอันนี้ก็เป็นโซนแรกที่ผม พักนะครับก็คือเป็น ลานกระทิงนะครับ ที่มีชื่อตรงป้ายตรงสำนักงานมันจะใกล้กับตรง สำนักงานที่เจ้าหน้าที่อยู่เลยนะครับ ก็จะเป็นริมน้ำนะครับเพื่อนๆริมน้ำเลย ตรงจุดนี้นะครับก็ จะใกล้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็จะใกล้กับจุดที่ไว้ล้างภาชนะด้วยครับ สำหรับ ห้องน้ำนะครับห้องน้ำชายก็จะมีด้วยกัน2ห้อง เป็นโถนั่งราบกับโถนั่งยองนะครับสำหรับห้องอาบน้ำโซนนี้ก็จะเป็นแบบ outdoor แบบนี้นะครับ นี่จะเป็น ลานกางเต็นท์ยังเหลืออีกเยอะนะครับผมมาวันนี้วันที่ 28 ธันวาคม 2564 นะครับ เนี่ยบริเวณนั้นก็ เหมาะที่จะกางเต็นท์นะครับแต่ตอนที่ผมมาเลือกมันร้อนนะครับผมก็เลย ไปอยู่ตรงนู้นแทน เห็นไหมเพื่อนๆตรงนู้นตรงเต็นท์สีขาวๆ ให้ดูรอบๆนะครับ ส่วนห้องน้ำหญิงนะครับถ้าจะอยู่ตรงนี้ถ้าจะเข้าก็คือนู่นตรงที่พระภัย ตรงที่คุณอภัยเดินมานู่นนะครับ สีขาวๆตรงนู้นนะครับ นู่น ที่ผมเดินมาทั้งหมดนะครับก็คือ ที่กางเต็นท์โซนแรกนะครับที่ติดกับสำนักงานของเจ้าหน้าที่เลยก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง นี่เป็นทางที่เราเข้ามานะครับที่เราเจอเจ้าหน้าที่ด่านแรกที่เราเสียค่าเข้าอุทยาน เห็นไหมขี่เข้ามานะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับสำหรับถ้าใครกลางบริเวณนี้ก็จะจอดรถใกล้ๆตรงนี้ได้ คุณอภัยบอกว่า ตรงข้ามจุดที่เรากางเต็นท์ก็เป็นสวนผลไม้ น่าจะเป็นของชาวบ้านนะครับเพื่อนเห็นปะ
ลานจืด
นู่นนะครับ จุดที่เราเข้ามาที่เราเสียค่าเข้าอุทยานตามที่บอกไป นี่เป็นลาน กางเต็นท์จุดถัดมานะครับ ถัดจากตรงสำนักงานนะครับ สำหรับจุดนี้ก็จะมีที่ให้ทำอาหารด้วย สำหรับจุดเมื่อกี้ที่ผมอยู่เนี่ยมันจะไม่มีที่ทำอาหารนะครับถ้าเกิดเป็นพวกต้มพวกอะไรอย่างเงี้ยเมนูต้มๆอ่ะสามารถทำได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเมนูย่างเมนูอะไรเงี้ย เขาไม่อนุญาตให้ทำนะครับ โซนนี้นะครับก็จะมีห้องน้ำนะครับอันนี้ห้องน้ำหญิงที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ห้องน้ำชายก็จะอยู่ด้านนู้น
ก็ขนของอะไรดี
ฝั่งตรงข้าม เห็นไหมครับโซนนี้มันจะมีที่ประกอบอาหาร เนี่ย เพื่อนๆเห็นปะเขาก็จะล้อมรอบแล้วก็จะ เหมือนจะมีโต๊ะ ไม้ไผ่ไว้ให้ด้วยครับเพื่อนๆเห็นปะ ก็เห็นไหมประกอบอาหารได้บริเวณนี้ นี่ครับแล้วก็โซนกลางเต็นท์
ทางเข้าก็แคบเลย เดี๋ยวไม่เยอะจะอันเยอะ
ดูบรรยากาศนะครับ โซนนี้ก็จะมีศาลาให้เรานั่งพักด้วยครับเห็นนักท่องเที่ยวเอาเก้าอี้ไปนั่ง เล่นกันเต็มศาลาเลยครับ ตรงมุมนี้มองน้ำตกเห็นชัดมากเลยครับเพื่อนๆน้ำเยอะมากคุณอภัยบอก
น้ำเยอะมากอ่ะ น้ำมาจากไหน โอ้โห
นี่ดูลานกางเต็นท์ครับบริเวณนี้ สามารถกางได้หมดเลยนะเพื่อนๆ จุดริมๆเนี่ยเขาเจ้าหน้าที่เขาจะมีไฟไว้ให้นะครับเนี่ยเดี๋ยวตอนไฟติดเนี่ยก็มาดูกันว่าจะ สว่างแล้วก็มีบรรยากาศ ที่ดีมากน้อยแค่ไหน ครับ นี่ ตรงนู้นก็เหมือนเจ้าหน้าที่มาฟัน ตัดหญ้าไว้ให้นะครับ เพื่อ นักท่องเที่ยวจะได้กางเต็นท์ได้หลายๆเต็นท์ นี่ดูบรรยากาศกันเลย ตอนนี้ผมก็เดินมาตรงจุดริมสุดแล้วนะครับ บรรยากาศยามเย็น เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงสะพานนะครับไปชมวิวกัน เดี๋ยวมาดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง นู่นเพื่อนๆเห็นน้ำตกไหลไหมตรงนู้น ดูกลางขุนเขาอยู่ตรงนู้นเลยฮะเห็นสีขาวๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเดินไปชมบรรยากาศกันนะครับบนสะพาน ตอนนี้เราก็อยู่ตรงเกือบๆตรงกลางสะพานแล้วนะครับ ให้ดูบรรยากาศฝั่งทิศตะวันตกก่อนนะครับเพื่อนๆ อาจจะมีเมฆ เยอะไปสักหน่อยนะครับ
เออ นึกถึงแม่น้ำแม่น้ำหลังบ้าน
นี่
หลังบ้าน
ตรงนี้ด้านขวานี่ก็เป็นตรงโซนที่ผมเดินไปถ่ายให้ดูตรงจุดกางเต็นท์เมื่อสักครู่นี้ นี่ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยอาจจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะเมฆเยอะมากเลยตอนนี้เวลาประมาณ 17 นาฬิกา สะพานไม่ยวบเลยเนาะไผ่เนาะแข็งแรงมากเลย
น่าจะไม่ง่วงแบบเธอเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ทำไมเป็นเหล็ก
เหล็กข้างหน้า
แล้วไผ่ไม่ถ่ายรูปเลยอ่ะ
ถ่ายตอนเช้าคนเยอะ
นู่นเลยครับตรงที่เรากางเต็นท์กันเต็นท์สีขาวๆตรงนู้น
ไม่ใช่อะไรนะ ไม่กล้าถ่ายกลัวโทรศัพท์ร่วง
ไม่ร่วงหรอก
มันต้องมีคนถ่ายให้ ไม่เอากล้องมาเนาะ
บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้เลยเป็นจุดไฮไลท์นะครับตรงสะพานเนี่ยน่าจะมีนักท่องเที่ยว เดินมาถ่ายรูปกันเกือบทุกคนนะครับที่มากางเต็นท์ที่นี่ผมคิดว่านะแล้วถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยถ้าไฟตรงเสาเหล่านี้ติดน่าจะ สวยบรรยากาศดีเลยทีเดียวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีตอน ค่ำๆนะครับตอนไฟติด
ไฟมันต้องติดอยู่นี่เธอมันต้องมีไฟคนจับกันนี่คือ
เราก็ไม่แน่ใจนะว่ามีเปล่าต้องดูอีกที น่าจะมีนะมันเหมือนเป็นระบบโซลาร์เซลล์ เนี่ย โซลาร์เซลล์ ตรงนู้นมันก็มีทางเดินไปนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูว่ามันจะมีอะไร ทางศึกษาธรรมชาติอีกแล้วครับเพื่อนๆเดินสุดสะพานมาก็จะเป็นทางขึ้นไปแบบนี้
ว้าบังฉลาม ที่
เดินไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆดูที่ ปลายทางจะเป็นยังไงผมคิดว่ามันน่าจะไปบรรจบกับตรง ที่เรากางเต็นท์แหละครับ
ว้าไม่ไผ่
คุณอภัยบอกว่าไม้ไผ่น่าเอาไปเผาข้าวหลามมากเลยครับเพื่อนๆ
ไม่เราอยากกินข้าวหลาม อยากกินข้าวหลามจ้า
นี่ไงก็จะมีป้ายบอกเนี่ยป้ายไปนะบอกว่าไปไหน มีบอกว่าไปน้ำตกชั้นที่1กับชั้นที่3
เออพี่เขาบอกว่าฉันที่หนึ่ง
เดี๋ยวไปดูกัน
น่าจะมันจบทางแล้วเนี่ยไม่เชียว
เดินมาจะเจอ ศาลาชมวิว3นะครับแต่หลังคารู้สึกว่าจะพัง ก็ ไม่จำเป็นจะเข้าไปดีกว่าครับอันตรายเจอป้ายครับ น้ำตกชั้นที่1ที่ทำการบ้านพัก โอเคเดินตรงไปเลยเพราะว่าเห็นมีเพื่อนๆนักท่องเที่ยวเดินกันมาหลายท่านเหลือเกิน มาทางเนี้ย ดูสิ บรรยากาศจะเป็นยังไง เดินมาเรื่อยๆนะครับก็จะมาทะลุที่เป็นถนนลักษณะนี้นะครับ ก็คือ ตรงข้ามที่เรากางเต็นท์นั่นเอง อุ๊ย <laughs> ลื่น บริเวณนี้ก็คือจุดตรงข้ามที่เรากางเต็นท์นั่นเองนะครับเห็นปะตรงแพเต็นท์เราอยู่ตรงนั้นนั่นเอง เป็นฝั่งตรงข้ามที่เราถ่ายคลิปให้ดูเมื่อตอนต้นนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมโซนนั้นนะ
ที่ว่าการอุทยาน ที่ว่าการอุทยานที่เขาไปเขาบอกเขาเลี้ยงแขกเขาไม่ฆ่า เขามีเขาเลี้ยงแขก
แล้วถัดจาก ด้านขวา ตรงจุดกางเต็นท์นะครับก็จะมีบ้านพักด้วยครับผม ก็ไม่รู้นะว่าราคาเท่าไหร่ยังไงก็ต้องใครที่สนใจถ้าเกิดไม่มากางเต็นท์เองอยากมานอนอุทยานที่นี่ก็ ลอง ติดต่อทางเจ้าหน้าที่ของอุทยานนะครับอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏเห็นไหมเป็นบ้านพัก ก็บรรยากาศก็โอเคอยู่นะ อยู่บนเนินเลยก็ นอนฟังเสียงน้ำตกไป แล้วตรง ด้านนู้นนะครับเห็นปะสีออกน้ำตาล ดำๆนู่นนะเป็นห้องนะก็คือห้องน้ำนะครับห้องน้ำฝั่งโซนนี้ ตรงโซนนี้นะครับเป็นสนามหญ้าก็คิดว่าน่าจะกางเต็นท์ได้เช่นกันนะครับถัดจากห้องน้ำ เมื่อสักครู่นี้ถนนลาดยางเห็นที่มีคนเสื้อสีแดงเดินไปนะคือทางไปน้ำตกนะครับ อย่างที่บอกไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไป ถ่ายคลิปน้ำตกให้ดู โอเคดูโซนกางเต็นท์นะครับบริเวณนี้ดูบรรยากาศเป็นยังไง เขาบอกว่ากางได้สองฝั่งแสดงว่าฝั่งนี้ก็น่าจะกางได้ด้วยนะครับที่เป็นสนามหญ้าเนี่ย ตอนที่ผมติดต่อเจ้าหน้าที่ฝั่งนี้ก็กางได้นะเนี่ย เนาะแต่มันไม่ติดน้ำไงมันเป็นป่า จุดกางเต็นท์เห็นไหมครับ อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏดูบรรยากาศ เราก็จะไม่ถ่ายไปใกล้ เขานะครับเพราะว่าเราก็ให้เครดิตคือความเป็นส่วนตัวของแต่ละคนแต่ละครอบครัวนะครับ ดูบรรยากาศตรงสะพานตรงนี้นะครับ เราเดินวนรอบเลยเพื่อนๆเห็นไหมจุดที่เรากางเต็นท์คือตรงที่เป็นสีขาวๆตรงนู้นนะครับเพื่อนๆเห็นไหมตรงนู้นเราก็เดินไปเรื่อยๆข้ามสะพาน ตรงนู้นนะครับแล้วก็วนรอบมาเนี่ย
พริกมัน
ตอนนี้นะครับเป็นเวลาเย็นแล้วได้เวลาทำอาหารเย็นนะครับ คุณอภัย เต็มสูตรเลยครับ
ตำบักหุ่งเด้อจ้า
เมนูอะไรบ้างวันนี้
หมูย่าง ไก่ย่างหมูย่างไก่ย่าง
แต่เราไม่ได้ย่างนะฮะ
น้ำซุปเราอุ่นเฉย
เราแค่อุ่นเฉยๆ เนื่องจากว่าเราย่างมาแล้วแล้วก็แค่มาอุ่น แล้วก็
กติกาก็คือกติกา ตำบักหุ่งจ้า
ตำบักหุ่งไม่มีครกครับ คลุกๆในถุงเป็นใช้ได้ แล้วที่สำคัญวันนี้รู้สึกว่าลมมันไม่ค่อยมียุงเยอะมากเลยครับเพื่อนๆในเมื่อยุงเยอะนะครับ เราจะทำไงก็ต้อง เอา แบตเตอรี่รถยนต์ที่ผมใช้ระบบโซลาร์เซลล์ในการชาร์จนะครับ เอาลงมา ต้องยกแบตเตอรี่ลงมาเพื่อนๆเพราะว่ามันจำเป็นนะ แล้วก็เราไม่มีไฟด้วยเพราะมันไม่มีจุดให้ต่อไฟที่แรกนึกว่า จะมี ปลั๊กให้เราต่อนะครับ ซึ่งไม่มีเลยดิบๆเลย เราก็เลยต้องใช้ แบตเตอรี่รถยนต์ 12 โวลต์ยกมาทริปต่อไปสงสัยจะต้องมีรถเข็นแล้วล่ะคุณอภัยใช่ไหม
แม่น ต้องมีแล้ว
ดีว่าเรา พยายามเก็บของทุกอย่างไว้ในกล่องนะครับเพื่อนๆเห็นปะ คือมันก็จะยกง่ายแต่มันก็จะหลายรอบนิดนึง ซึ่งมันก็
ถ้ามีรถเข็นยังง่ายนะ
ซึ่งแต่ก่อนถ้าเราไม่มีกล่องเนี่ยแย่เลยนะ
บริทองนะจ๊ะเห็ดอ้วน
โอเค <laughs> แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเราจะมีหลอดไฟ LED 12 โวลต์ 3 วัตต์ 1 หลอดให้แสงสว่างเราแต่เราจะไม่ใช้นานเพราะว่าเรากลัว แบตหมด หลักๆเลยจะใช้พัดลมครับพัดลมไล่ยุงแล้วก็ระบายอากาศ บริเวณรอบข้างมันน่าจะไม่มืดนะครับเพราะว่ามันมี โคมไฟของเจ้าหน้าที่อยู่ของอุทยานไม่รู้ว่าจะแจ่มมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน โอเคเดี๋ยวมาดูบรรยากาศตอนค่ำอีกทีครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็นั่ง ทานอาหารกันไปเรื่อยๆชมวิว โอ้ด้านหน้า
อยากไปเปิดแชมเปญจังเลย ดังปอกนูน
<laughs> ด้านหน้าเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่หรือ
ระดับในนี้ตก
ใครสักอย่างนึงน่าจะทานอาหารกันนะครับ เราก็ เมนูของเรา กันไปเรื่อยๆ
เนื้อย่างเกาหลี
เนื้อย่าง
ขาดบ่ได้คือตำบักหุ่งเด้อจ้าเด้อ
ที่ย่างมาจากบ้าน
คนอีสานบ่ใส่ก็ขาดปลาแดกบ่ได้เด้อจ้า
และที่สำคัญ ไฟ สงสารเต็นท์อื่นนะไม่มีไฟใช้อ่ะ
มีแต่เรามีทั้งพัดลมมีทั้งไฟ เขาใช้ไฟอันนี้กันอะ
ตะเกียง บรรยากาศนอกเต็นท์ยามเช้าครับ เป็นไงคุณอภัย
ถึงแล้ว อุทยานอะไร
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
อุทยานไหมนี่เนาะ
บรรยากาศหน้าเต็นท์ยามเช้านะครับ เมื่อคืนนี้อากาศก็ค่อนข้างเย็นเลยทีเดียว ก็ ถามว่าเงียบสงบไหมก็แอบเสียงดังนิดนึงนะครับเพราะว่าเต็นท์ข้างๆเขา มากางตอน ดึกครับแล้วก็มีคล้ายๆร้านอาหารอยู่ด้านหน้า ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็จะเสียงดังนิดนึง หลังเที่ยงคืนไปแล้วถึงเงียบครับ ก็ถ้าเพื่อนๆที่หลับยากนิดนึง ก็ต้องมาวันที่คนน้อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่า มาช่วงใกล้เทศกาลก็ จะเสียงดังหน่อยหรือจะเป็นวันหยุดที่มันติดต่อกันเนี่ย ถ้าใครต้องการความสงบก็ไม่แนะนำนะครับ อากาศเย็นนะครับลมโชยๆเบาๆพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยครับตอนนี้เวลา 7:30 น.ก็บางเต็นท์ก็เริ่มเก็บกันแล้วครับด้านหน้านู้นน่ะ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ